สบายดีพี่น้องท่กยถ่ายสบายดีสวัสดีสีเบอร์สู่สกุลเดียวกันยินดีตอนรับก็สู่ช่องน้องอันนินดีนะครับมือนี้เอ่สีบอกว่าค้ามแบมื่อนี้เด้็ดน้องตอนนี้น้องอันสีไปสวนน้องสองอีเมลว่าโกกพาวล้มแต่กระชเอาฝาไปให้เราก็ได้สีไปเบิ่งเนาะว่าต้นไดมันล้มเนาะแล้วมันก็เป็นเจไดพี่น้องปะ นี่แหละอยู่บันใต้หละมือนี่ยมได้ออกไม่นะบอบบีออกบอบบีออกคนเดียวเหมือนนี่บอบบีออกไปหาจอน,นี่เห็นไหยู่นะบ่โว่าต้นใดมันหลบนะเพื่อนทางกับเพื่อนเปลี่ยนนะเพื่อน phân tốt có thằng chìa biển Ồ, tuần gì đó đồng. để kín vào đây <laughs> nó đây nó dưới này một áo hôn này chẳng cả tùng rồi bỏ áo à, chứ ปัดยัดีเดียวบอทับแล้วเ,เนาะเออดีเดียวบอทับเพื่อนเขาเตายขาดแป่นปลาพี่น้องมันเยี๋ยวช่ให้พี่น้องมาเบิง่งเงาวนเนาะก็มันสีลบฮะนี่เด้ มันนั่นนี่เพี่น้องมันแบบว่ามันจค่มันเป็นเอียงมันโกนเข่าโกนเข่าแล้วมันกิดมันก็เลือน้อยหนึ่งเนาะมันก็เวลาล้มผัดเอียงน้อยหนึ่งมันก็โงยเลยพี่น้องสาเหตุจะเป็นน้ำยางมันโกนเข่าเนด่มันก็เลือแต่ทั้งขาางมันพื่อน้องมันกับโยดเป็นสิ่วันเนี้ยนี่ต้นมากใหญ่นะโอ้โหดีแต่บนถือเพื่อนขาเจ้านะเพ่นเอป้า มาพาเอายันถือเพื่อนข้าแต่เนาะซิวน้อยหนึ่งทีหลังเออเห็นเลยแบบว่าบริษัทิวเพื่อนจะว่าสิวเกือบถือขนาดถาแบบว่าเอ็นไปอีกน้อยหนึ่งทันทีถือขนาดต่ว่ามันบริษัทิวเอียงพอดีเนาะเพีองปง ปงเชบอมนนันเป็นเปลินี่แม่จนสัน่นพีอ่อันนั้นนะพี่หลงห <โก S 1> มากโก,กนี่เป็นแนวหมากไงน้องไหมเนาะโอ้โกหมกพา่าลมพี่หงังเนยมันหักเนาะ เอาหมากมันกระล่นมังเนี่ยแม่โอ้พี่พี่น้องหมากนี่มันล่นล,นลงชมัวรุปอันนั้นรูปขี้ดินโอ้โหร่นแต่เฮงแต่ประจักษ์บ่โอ,โอ,โอ้พี่น้องเอแต่ะยญ่เดี๋ยนี้เนาะ กับถือเกื่อนมูหวานเพื่อนเอาพมกเขาคิดว่าเขาคิดว่าต้นนั้นคือได้ดกที่น้องเป็นอน้องคีดว่าต้นนั้นดกคือจะว่าเบืออเขื่อนอันนั้นบุกคิดว่าต้นนี้มันสีดดก ต้นนี้มันต้นใหญ่แต่ว่าเหงามันเนาะเหงามันอยู่มันโกนนั่นกับบริสั้งเกตก็กวยกระฮักต้นหนึ่งนะพี่น้องสมัวงวยใส่กุ้งคามจป็น ปาเถีอวเบิง่งตีมักผ้าก็หน่วยบักใหญ่นหนึ่งน่าตุนนี่ปาคือหน่วยใหญ่เถียะปาใหญ่ดีเถียวนั้นก็ให้ก็เห็นว่ามันใหญ่ช้ำนี้ปกติมักผ้ามันก็บ,บ่ได้หน่วยใหญ่ปานย่างนี้ตัวหนึ่งตัวมันแตกหยอดมันก็ต้องเป็นหมากอีก อันนี้หมากสุ่มน้อยมันเนาะนี่ก็หมากสุ่มน้อยโตซ่ํานึงหมากผ่าวเห็นบ่ลายดอกพี่น้องมากผ่าวน้อยเดียวเพราะว่าพอ,พอน้องอันกอเอาแน่เเนาะ,พะเพราะว่าเฮาบ่ได้กอตอนมันอ่อนนะกอเอาตุมหาวพั้นกอเอาบ่ดได้เน้อยเดียวมา,าวโ ก็ม่วง,งหักแล้วมนะันเนาะโอ้หักหักงามันเนาะพี่เนาะง,งามันหักปลาพี่น้อตะย่านีนถ้าถ้า,ถาตอนเขาเห็นคือสิเป็นตะยานนะพี่น้องแต่ว่าเขาบดได้เห็นเนาะมันหล่มแบบว่าเ้างโบหุ่นว่ามันสิหล่มมีแต่ได้ยินเสียงเมื่อวันเราได้เราสร้างน้ำเพื่ออยู่ดุ่มเราได้ยินเสียง ได้กันแลนขึ้นมาเบิง่งวิชีดังเฮงเห็นแลยเนาะวิชีุูมแร่ส่วนไม้ใหญ่เนาะโอ้โาหทาฮะมันก็นมีหอ,มอยมี่ยงแต่ว่าพี่มันอยู่ห้างกับห้างเตบิบห้างเป็นทรายผูพ้พี่น้องเลยจักเคลื่อน กะโ s o ดีเนาะที่มันบบไปถือเคลื่อนเราไปถือเครื่อนนี่ก็เอาอีกแล้วถือเครื่อน,นก็สิไปเลยแป้งเครื่อนเอาพรมแล้วใหม่อีกแล้วมันลมมาทางเบื้องอันนี้น้เงืั่งเบือเบ้องมันเงียงเดี๋ยวมันเงียงมาเบือเบ้องดีจะอกเงียงไปเบือเบ้องคนท่าไปเงียงไปเบื้องคนท่านี่สิทับผัวทับท้าอีกที่ยา เนาะดีจะมันเหงือกมาทางนี้โอ้พี่น้องอยู่สวนกล้วยห้าหน่อพี่น้องนี่จะกล้วยเต็มอยู่มังกล้วยกับพ่อมี่อยู่หรอพี่น้องน้องอ้นอยู่เพื่อนผู้เดียวน้องอ้นนอนนอนหลับห้ากันนอน งั้นอาบน้าให้แล้วก็เอานอนป้าพี่น,ยยน้องใจใหญ่นะดิดมพอดีสอบอะไรกับป้าจังสีเล่ยน้่แม่ป้าให้มันอยู่จังสีเล่ยเพราะได้บ่ได้ไปสอมไปเไปย,ยังตดไ,ไหมพี่น้องาะไมบามันบ่ได้ตันทางตันยังนะฮะกับ่จำเป็นต้องสิด เอาววจันเป็นจิไปตัดต้นแม่เนาะเ้ามีแต่บําสมใบแม่แหลกกับฟ้าไบหนีด้วยเห็นเด้เ้าววตัดก็ได้ใจสีตาสิมันอยู่ยังสีแหละมันก็ <Okay. S 1> บ่ไ <gracias> ด้ขียดอีกยังนะเพื่อน หน่วยนี้แบบนันนี่บ่เด็ขาดเอาเก็บขวัญมันบ่ดิโอ้หน่วยนี่ก็ขาดเนาะโู้หน่วยใหญ่คือก,กันสองสี่หกหน่วยเจ็ดยี่จ็ดหน่วยเด็กแปดเก้าว่น่าจะหลายหน่วยอยู่แถวน่าจะเป็นสิบปห้าผม เบิ่งมันลงมาเบื้องนี้เนาะต่มลงมาเลยเดี๋ยวจะหน่อยอันนี้แดงน้องผีของน้องกระชิ่ายให้เบิ่งอีกเนาะเพราะว่าตอนนี้กา๊กาดรก๊าซโกโปรมันสิเต็มเนาะพี่ของก๊าดเป็นเดือนหน่อยนะเดี๋ยวน้อง ให้แมวซ้อ,อมแล้วนั้นกะสีถ่ายให้เบิง่งเราสองอะไรกะสีเอาอันนั้นเมื่อเอาหมวกผ้าเมื่อแบบนี้เอาหมวกผ้าเมื่อแล้วก็เมื่อตัวใด้มันพากินได้กะสีร้องพาซีมเบิง่งเราเพื่อนเดี๋ยวจะหน่อยถ่ายซีนถ่ายซ้อมแดี่วกันเนาะเด้วก็มันเบิ่งมวกผ้าว่ามันจะมีจักนหน่วยหอนเราเพื่อนฟันอันนี้มางอย่านี่เนาะ เดี๋ยวหนออันสิเอาหยอดไม่ให้เบิ่งกน้องหยอดเผาที่เขากินได้น้องๆที่เขาเอาไปโอ้ยมันเอาบรได้ษอีกหรอมันเอาผนอนันนี้อันดอผิดจัดสิโอ้ยญูบูนพัวหยอดไหมก็ได้หนีไม่หายนอนอ้าวขอคิดว่าตุ๊กหนีได้นี่ยไดมไหมโอ้กับโบบอเอาผ้าขอดนจงไว้ตัวนี้หยอดมันูบูนพัวสามสิฟันได้เดี๋ยววันนี้ พี oh, oh, oh. ่น่องพี่น้องยงเอะที่กินได้ตัวนี้พี่น่องยุงเหอะวันพี่โอ้ทาตีฟันเอาได้ในการได้เฮิงเติบได้วยพี่น้องนี่เนาะมะพร้าวอยู่นี่หมานึงเดี๋ยวเราอันทีให้เบิ่งมะพร้าวที่เฮาเอาเอามาละประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสนามเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบสิบสองสิบสามสิบสามหน่วยเนาะพี่น้อง สิบสามหน่วยสิบสี่ทั้งหน่วยนะแรงเอาฝาสิบสี่หน่วยตอนนี้ก็ซ้อมเดี่ยวเดี่ยวร้อยเลยฟันบางอย่างนี่ซ้อมบางา,มน,ออาอน,อนมันออกเดี๋ยวสิฟันเอาตัวอ่อนๆมันเนาะฟันสิฟันได้เพราะว่ามันก็อยู่ยหน้าอีกทุกโอ้เสี่ยงเลสร้างเป็นนรดก ต้นชุนมะแห้งสูงสองต้นสามต้นได้ต้นเติมนะสองประมาณสี่ต้นต้นข,ขาวฮะห,า,หาต้นสี่หาต้นเดยอะใครชิฝันเองแคมาจะบอกคอยมาฝันบนได้ ยางนอนอันีฟันก็นอนเพีองไปแบตเกสิเอ้ยกาดเกสิเต็มเนะเพีองเดี๋ยวกษีพอโตฟันเอาหยอดแม่นแดดเกสิเอาเมื่อนอนี้เพีองไปเพียงตอนนี้เ้ากระฟันแดวเรียบร้อยเลยเนาะเบิ่งหนาเหือห่อนอันนี้ฟันขาดออกจากอันนี้มันเดือดเพีองนี่ยังอ่อนอยู่เลยนี่โอ้วออ่อนฟันออกเกลนี่แต่ก็เอานี่เดพี๋อง น้องอันฝันฮ่าจะเอาเมื่ออันนั้นกินเนาะแม่เมื่อเหตแต่แกงออมออมยอดผ้าเพียงเดียวไปถารอชมเบิ่งเมนูเดอด์เพียงตอนนี้น้องอันจิไปถ่าเจอกันอยู่เพื่อนน้องสองเพราะว่าโป๊โป๊การสิเต็มเลยน้องไปเอาโทรศัพท์ถ่ายอีกทีน้องเ่อนไปไปถ่าเจอกันอยู่เพื่อนเด้อพี่น้องตอนนี้ไปก่อนแหละไปก่อตอนนี้น้องอันกำลังหอนเพื่อนน้องสอง กระไดเอนิมาเนาะแต่อยอดผ่าผอหูนักเป็นนักเขายัางจีบปอกใบว่านี่กระแมวม,ม,มันี้งไงเต๋อปลาตัวนี้ตัวไปลาไหมตัวนี้ตัวหนาะไหมเดีเ๋ยมอันสิบปอกปอกให้เบิ่งเลยนะแม่ว่ามันจิบเป็นแบบไก่อันน่ะ เด้พี่น้องโอ้ในที่สุดถ้ากระไดมาเลยน้องงบอลนี่เดี๋ยน้องมันชิออนชุดเ้าะพอเดี๋ยวน้องวงเนน่บบสีแกงกินฟฟนหะมันดกเนาะบบดสีออนนี่ด็ประมาณนี้น้องงอันนี้่าจะหายาก สุดๆเลยเนาะเพราะว่าสร้างหาสิได้ปั๊มโกกพาเอ่อนาะแถมสร้างสเปรฟันเอาอ้ยหลอกงานลำบากกันดีเนาะแต่การสำหรัคลิปนี้สิได้จบเพียงสำนรับเด้อเดี๋ยวไปหารับชมคลิปเ้าสิไปออมมันนีกต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอสิทธอตัวลาไปก่อนเด้อีลองขอบคุณขอบใจทุกที่เบิร์สบู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามเด็ก็รับชมงานจะจบเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าีบอสำหรับคลิปนี้ขอตัวละไปก่อนเด้อบ๊ายบาย